สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกัน 2 เรื่องนะฮะ2เคสนะครับที่ยุทธเข้าไปดูในแชทเพจ นะครับ เรื่องแรกนะครับก็เป็นสินเชื่อมะพร้าวเนาะสินเชื่อมะพร้าวเนี่ยเราเคยได้พูดคุยกันในไลฟ์สดอ่ะค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะครับสินเชื่อมะพร้าวก็เหมือนพวกไทยจินไทยยางพวกซากุระอะไรพวกเนี้ยนะครับพวกสินเชื่อสวอนอย่างเงี้ยเป็นรูปหงส์อย่างเงี้ยนะครับคือไอ้พวกสินเชื่อพวกเนี้ย เคสเดียวกันเลยนะครับคือหลอกให้โอนเงินก่อนนะฮะอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ผมได้ไปกู้แอปสินเชื่อมะพร้าวนะครับแล้วก็ให้ผมเนี่ยโอนเงินค่าสินเชื่อไปทั้งหมดเนี่ยสามยอดเนาะ688 บาทนะครับผมได้ยกเลิกสินเชื่อไปเขาบอกว่าจะให้เงินคืนจนกระทั่งครบกำหนดแล้วยังไม่ได้คืนผมควรทำยังไงเห็นไหม3 งวดเลยนะครับ688 บาทนะครับ เหมือนไทยจีนไทยยางอะไรพวกนั้นนะเหมือนซากุระนะครับก็จะบอกว่าสินเชื่อประเภทนี้นะครับที่จะให้เราเนี่ยจ่ายค่าสินเชื่อค่าธรรมเนียมค่าเครดิตคือหรือค่าเอกสารอะไรต่างๆนะครับคุณไม่ต้องไปจ่ายนะครับสินเชื่อพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะครับเป็นเคสที่หลอกให้โอนเงินก่อนจำไว้นะครับสินเชื่อมะพร้าวนะครับเป็นรูปแบบที่ยุดลงไว้ให้นะครับคุณไม่ต้องไปจ่ายไม่ต้องอะไรเลยสินเชื่อพวกนี้นะครับห้ามโอนเงินก่อนนะฮะโอนเงินก่อนเนี่ยเท่ากับโกงนะฮะโดนโกงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็มีน้องท่านหนึ่งนะครับที่ เข้าไปเนี่ยนะครับในเรื่องของข้อความเนาะส่งเข้ามาในเบอร์มือถือเรานะครับ ในปัจจุบันนะครับของ Money Magic นะครับสินเชื่อออนไลน์เนาะอนุมัติทันทีเราเลยเนี่ยแอดไลน์ไปนะครับเข้าไปกู้เนี่ย 10,000 แต่ได้ยอดจริงเนี่ย 5,800 ยอดนะฮะ 10,000 ได้ยอดจริงเนี่ย 5,800 แถมมีการแบ่งจ่ายนะฮะ รายวันนะ2งวดนะภายใน7วันนะงวดแรกเนี่ย 5,000 นะครับและงวดที่2เนี่ย 5,300 ซึ่งตอนนี้เราไม่มีเงินนะครับเอกสารที่ให้เข้าไปคือลิงก์ Facebook และหน้าบัตรประชาชนแล้วก็รูปถ่ายของเราคู่กับบัตร เห็นไหม เอกสารที่ให้ไปคือโอ้โหเป็นลิงก์ Facebook เลยนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยโอ้โหผมปิดเฟซเลย <laughs> ผมปิดเฟซเลยนะครับบัตรประชาชนเนี่ยผมไปทำใหม่เลยนะครับอย่างอื่นนี่พวกหน้าบัตรประชาชนหรือหน้าบัญชีอะไรนู่นนี่นั่นนะครับเราสามารถทำใหม่ดีกว่านะฮะมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับสินเชื่อพวกนี้นะที่ไปพูดคุยนะให้แอดไลน์นะ ตัวผมเองนะเป็นคนที่ ให้ความสำคัญนะเวลาสินเชื่ออะไรที่ไปคุยกันทางไลน์นะครับส่วนใหญ่เป็นมิจฉาชีพนะแทบ 100% เลยนะครับเนาะนอกจาก LINE BK นะขนาด LINE BK เนี่ยยังใช้ข้อความที่เป็นอัตโนมัติเลยนะครับแต่ถ้าเป็นข้อความที่คุยระหว่างบุคคลเนี่ยนั่นแหละกำลังโดนมิจฉาชีพหลอกและเนี่ยยอดกู้ 10,000 เนี่ยได้จริงเนี่ย 5,800 เองนะครับแต่เราต้องจ่ายเนี่ยเต็ม 10,000 น่ะแล้วดูดิดอกเบี้ยเนี่ยเห็นไหมดอกเบี้ยครึ่งต่อครึ่งแล้วก็ให้จ่ายเนี่ย7วันเนี้ย2งวดอย่างเงี้ย ซึ่งมันหนักเกินไปไอ้สินเชื่อพวกนี้มันเป็นนอกระบบอยู่แล้วเป็นพวกมิจฉาชีพอยู่แล้วนะครับถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะถ้ามันได้จริงๆอะนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะใครที่มาดูผมมาฟังผมเนี่ยจะบอกว่าไม่ต้องคืนนะครับผมเนี่ยให้บล็อกไลน์เลย ได้ยอดมาแล้วให้บล็อกไลน์เลยจะหาว่าผมโอ้โหไม่ต่างอะไรจากมิจฉาชีพเลยนะครับผมบล็อกเลยนะได้ยอดมาแบบนี้ผมบล็อกเลย ต้องให้พวกนี้ไปแจ้งความเนาะไปแจ้งความนะฮะแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อเรามานะครับจะเอาเงินคืนหรือจะยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งมิจฉาชีพพวกนี้ไม่เสี่ยงแน่นอนนะครับจะไม่ยุ่งเลยนะฮะ ผมเข้าใจนะว่ามันได้ลิงก์ Facebook ไปนะครับ มันพร้อมที่จะประจานพร้อมที่จะเข้าถึงนะฮะ ผมบอกเลยให้ปิดเลยนะฮะคุณปิดใช้เลยชั่วคราวคุณจะเป็นเดือนหรือเป็น กี่วันก็แล้วแต่คุณปิดเลยแล้วพวกหลักฐานเนี่ยคุณเตรียมทำใหม่ได้เลยส่วนเรื่องเงินเรื่องการข่มขู่โทรทวง ใจเย็นๆก่อนนะครับเดี๋ยวคุณจะซีเรียสเดี๋ยวคุณจะเครียดเกินไปเนี่ยเอาสมมุตินะถ้าคุณคืนมันไปเนี่ย 5,800 โดยที่ไม่อยากได้เนี่ย คืน 5,800 มันไม่จบกับคุณนะ มันยังคงไล่บี้คุณเรื่อยๆ เอาจนคุณแบบกดดันแล้วต้องมาหาเงินให้อีก 5,300 อ่ะ จะเอาให้ได้นี่แหละไอ้พวกมิจฉาชีพคุณอย่าไปให้ค่ามันดิ ยิ่งถ้าคุณกลัวนะ คุณจะไม่เหลืออะไรเลยคุณจะตกเป็นทาสมัน นะ เอาจริงคนในประเทศไทยเนี่ยที่โดนกันอยู่คือความกลัวนะครับคุณลองไม่กลัวดิคุณได้มาแล้วคุณบิดดิ เนี่ยเขาบิดกันทั่วประเทศแล้วอะดูซิว่ามันจะเหลืออะไร ดูซิว่ามันจะทำไงต่อดูซิว่าไอ้พวกคนไทยที่มันไปทำด้วยเนี่ย นะจะเป็นยังไง จะตกงานหรือจะยังไงหรือว่าจะโดนบีบเหมือนกัน ไม่ต้องจ่ายฮะสินเชื่อออนไลน์พวกนี้นะนอกระบบ คุณไม่ต้องสนใจเลยที่โดนกันอยู่เนี่ยจากหลักพันขึ้นมาหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นหลักแสนเนี่ยก็เพราะเรายังจ่ายอยู่ไง มันเป็นวังวนไง เราไปจ่ายอยู่เงี้ยเรากลัวเรายังงกดดันอยู่อ่ะ อย่างนี้ไม่ไหวฮะเดี๋ยวไม่รอดนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันนะใน2เคสพวกนี้เนาะนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะ ไม่ต้องจ่ายนะฮะในสินเชื่อพวกมะพร้าวไทยจีนไทยยางซากุระสวอนอะไรพวกนี้ไม่ต้องโอนเงินก่อนฮะอยู่เฉยๆนะฮะอยู่เฉยๆเลยคุณไม่ต้องไปโอนเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับอยู่เฉยๆไม่ว่า มันจะทักมายังไงก็แล้วแต่คุณต้องโอนก่อนนู่นนี่นั่นคุณไม่ต้องฮะนั่นคุณคุยอยู่กับมิจฉาชีพนะจำไว้นะครับ